ถึงเพื่อนรัก เพื่อนคงนึกถึงฉันอยู่ที่ฉันไม่ได้เขียนจดหมายถึงเพื่อนก่อนหน้านี้ แต่แท้จริงฉันอยากเขียนมานานแล้วแต่ไม่รู้จะเขียนอะไร จนฉันรีๆรอๆมาจนถึงวันนี้ ไม่ใช่เพราะว่าฉันไม่คิดถึง แต่คิดถึงเพื่อนซะเหลือเกิน แต่ไม่รู้จะเขียนอะไรดี แต่ฉันคิดถึงจริงๆนะ ตอนนี้ฉันอยู่บนเรือโอยามะมาโย
ให้ผมถือกระเป๋าให้ไหมครับ ผมประพันธ์ครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
หลังจากฉันกลับมาถึง คุณพ่อพาฉันไปหาใครต่อใครไม่รู้ไม่เว้นแต่ละวัน จนฉันแทบจะลงรอยเป็นธาตุพนมอยู่เสมอแล้ว ความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ของคุณพ่อคืออยากให้ฉันได้รับราชการ คุณพ่อพาฉันไปพบกับท่านเจ้าคุณที่สำเร็จราชการกระทรวงมหาดเล็ก แต่ท่านก็แสดงความเสียใจ เพราะไม่มีตำแหน่งว่างเลย ก็มั่นใจเสียว่าไม่เหมาะกับคนหัวนอก แต่ฉันก็สืบๆดูว่ามีตำแหน่งที่บรรจุไว้เต็มแล้ว และยังจะมีคนที่เข้ามาอีก
หนึ่ง
ตำแหน่งหมดแล้ว
ผมเรียนนอกมานะครับ จะให้ผมใช้เส้นสายอีกเหรอ ให้ผมค้าขายก็ยังได้
ค้าขายจะไปร่ำรวยได้อย่างไร สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นพระเจ้าพระยาอยู่ดี
พ่อพันธุ์พ่อไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมาะกับเจ้า ชื่อแม่กิมเนยทั้งสวยและฐานะดี
คุณหนุนช่วยหน่อยที่นี่เหรอครับ ที่เมืองนอกไม่มีแล้วนะครับ
พ่ออุตส่าห์เลือกผู้หญิงดีให้เจ้าอะ
ใจเย็นค่ะคุณพี่ รอให้ประพันธ์เจอกับแม่กิมเนยก่อนเถอะ
น้องอภัย น้องอภัยมานี่หน่อย
คุณพี่เรียกน้องมา มีอะไรเหรอคะ
แม่หญิงกิมน้อยเป็นคนอย่างไรเหรอ
น้องว่าคุณพี่ต้องมาดูเองเถอะค่ะ
ขำกะไรเนี่ย
นี่เหรอแม่กิมเนยหนังตาชั้นเดียว ใส่เสื้อผ้าแฟชั่นแบรนด์เนม เครื่องประดับก็แบรนด์เนม แต่ดูสิ คนอะไรใส่เครื่องประดับเยอะพะรุงพะรังเหมือนกับต้นคริสต์มาสเลย
วันหนึ่ง ฉันได้เดินออกมาจากโรงพัฒนากร ฉันได้เจอสาวหน้าตาสวยคนหนึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบัวลอยค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
สวัสดีครับ ยินดีได้รู้จักนะครับ ผมประพันธ์ครับ
ในที่สุดงฤดูหนาวก็มาถึง ฉันโชคดีมากๆที่น้องประไพพาแม่อุไรมารู้จักฉันเสียที
พี่ประพันธ์คะพี่พันธ์คะเข้ามาในร้านก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
พี่ประพันธ์คะพี่ประพันธ์คะเข้าไปจิบชาในร้านก่อนไหมคะ
หลังจากที่ฉันพาแม่อุไรไปเที่ยว ก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น
แม่อุไรแม่อุไรเป็นอะไร
คือดิฉันดิฉัน
อ๋อทำไมเป็นแม่อุไร ผู้หญิงคนนี้หลอกผู้ชายมาหลายคนแล้ว
ไม่ใช่นะพ่อผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่อย่างที่พ่อคิด แม่อุไรเราไปฮันนีมูนที่ไหนกันดี
หัวหินดีไหมคะ
แต่ที่นั่นมันไม่ค่อยมีคนเลยนะ
คนน้อยแหละดีแล้ว ร้อนก็ร้อนคนก็น้อยน่าเบื่อจริงๆเลย
ก็แม่อยากมาเองนี่
คุณพี่ไม่เข้าใจฉันเลย
เบาๆสิอายเขา
แต่งงานกันแล้วก็ไม่สนใจกันแล้วนี่
เราไปบ้านพ่อไหมบ้านใหม่ยังไม่เสร็จ
ถ้าจะไปบ้านพ่อฉันไปสำเพ็งดีกว่าค่ะ
แล้วกลับบ้านเราก็ได้
เห็นแค่หน้าผากกูเถอะ เย้อีอ้าวทำไมบ้านเป็นแบบนี้เนี่ย
ช่วยกันหน่อยก็ได้นี่น่าสนุกดี
ดิฉันไม่ใช่บ่าวนะคะที่จะทำแบบนั้นดิฉันไม่ทำคุณพี่คะคุณพี่
หลังจากที่แม่อุไรแท้งลูก กิริยาต่างๆก็เปลี่ยนไป
นี่ครับ
แม่อุไรเอาเงินไปทำอะไรตั้งพันห้า
ก็ทำไมล่ะคะดิฉันก็เป็นของดิฉันแบบนี้แหละค่ะ
ต้องช่วยกันทำมาหากินสิ
แล้วดิฉันยังไม่ต้องรับความสุขของดิฉันเพราะคุณพี่ล่ะคะ
พันห้าเอาไปทำอะไรต้องพันห้า
พ่อครับผมขอเลยครับผมต้องเอาเงินไปใช้หนี้
นี่มันอะไรกันคะ
อะไรหรือ
ก็ดูเองคะ
ประพันธ์ปฏิเสธหนี้ที่อุไรก่อ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
โกหกคุณพี่ก็แค่อยากให้ดิฉันอับอายขายขี้หน้า
ไม่ใช่นะ
เราได้เห็นดีกันแน่
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไร
ฉันจึงไปสืบมาแล้วได้ความว่า คุณพ่อให้ทนายไปแจ้งความลงหนังสือพิมพ์ ฉันเลยติดต่อบรรณาธิการให้งดแจ้งความ
ท่านขอรับ นี่หนังสือพิมพ์
อะไรนะ แม่อุไรจะไม่รับหนี้สินทั้งสิ้น
ท่านขอรับ ท่านขอรับ ผมเห็นแม่อุไรอยู่หน้าบ้าน
ด้วยความที่ฉันเป็นห่วงแม่อุไรมาก จึงกลับมาเขียนจดหมาย รักและห่วงใยเสมอ ประพันธ์ ประยูรศิริ ฉันก็คอยเฝ้าดูจดหมายตอบกลับจากแม่อุไร จนกระทั่งแม่อุไรตอบกลับมาเสียที แต่แม่อุไรตอบกลับมาด้วยเศษกระดาษที่ฉันเขียน ทำให้ฉันเห็นว่าแม่อุไรไม่เห็นความหวังดีของฉันเลย เห็นทีต้องหย่าขาด ฉันได้หย่ากับแม่อุไรแล้ว แม่อุไรได้ไปอยู่กับพญาตะเวนนครที่มีภรรยาอยู่แล้วเจ็ดคน
คุณพี่คะคุณพี่คะคุณพี่ต้องช่วยดิฉันนะคะ
แม่อุไรเป็นไรหรือ
คุณพี่ต้องไล่อีเมลทั้งเจ็ดของคุณพี่ออกไปไม่งั้นก็ยกบ้านใหม่ให้ฉัน
ได้ได้ เดี๋ยวพี่ยกบ้านให้
จริงเหรอคะใช่ดีค่ะ
จากนั้นพญาตะเวนนครได้เบื่อแม่อุไรไปคบหากับแม่สร้อย เป็นหญิงสาวที่เจอระหว่างทาง
คุณหลวงเจ้าครับ แม่อุไรขอพบ
ให้เราเข้ามาเลย
คุณหลวงคะคือดิฉันจะมาขอทำสมตอบทุกสิ่งทุกอย่าง
นี่แม่จะมาหาฉันเรื่องนี้หรือ
ก็ใช่แต่ดิฉันไม่เหลือใครจริงๆแล้วนะคะดิฉันขอโอกาส
ฉันเหนื่อยมากพอแล้วเธอกลับไปหาพ่อเธอเถอะ
ดิฉัน
เช่นเคย แม่อุไรได้แต่งงานอีกครั้งกับหลวงพิเศษผลพานิช พ่อค้ามั่งมี ฉันรู้สึกหายห่วงแม่ได้เลย ส่วนฉันได้พบกับนางสาวศรีสมานลูกพระยาพิศิษฐ์เสวก ถึงเธอจะไม่ใช่รักแรก แต่ฉันขอบอกประเสริฐเลยว่าแม่ศรีสมานเป็นคนสุดท้ายในดวงใจของฉัน พอพ่อประเสริฐกลับมาจากกรุงเทพ ก็เตรียมตัวได้เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวทีเดียวเถิด หลวงบริบาลบรมศักดิ์